เขาทำ symbolic อะไรบางอย่างที่ว่า เมื่อกระแสบาปส่วนหนึ่ง กระแสบาป มันปรากฏตัวขึ้นมาตอนที่ตรัสรู้ลอยตัวขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่พระองค์ได้สั่งสมกระแสบุญเอาไว้เนี่ย พอรำลึกถึงเท่านั้นมันไหลมาท่วมทับจน แต่ที่นี้มันเป็นนามธรรมใช่ไหมท่านเลยทำเป็นรูปธรรมว่าเมื่อ นั้นเมื่อพระองค์เข้าถึงที่พญามารทั้งหลายยกกองทัพมา ไอ้สิ่งที่จะเอาชนะพญามารได้ก็คือเอากระแส แห่งบุญกระแสบุญคือท่านเปรียบเหมือน น้ำที่หลั่งไหลออกมาจากมวยผม ก็คือสติปัญญาที่หลั่งไหลออกมาจากสมอง แต่เปรียบเทียบให้เห็นว่าแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหมมันจะเห็นภาพเป็นรูปธรรม แต่ในแง่ของนามธรรมคือการที่จะเอาชนะกระแส บาป อกุศลหรือมารทั้งหลายต้องใช้สติปัญญาอย่างมหาศาล ขนาดต้องบีบให้น้ำมันไหลออกมาเป็นไหลเป็นท่วมทับกองทัพพญามาร เพราะนั้นกองทัพพญามารที่เราเห็นเป็นอะไรต่างๆที่แล้วไอ้สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยเอามารวมเป็นสิ่งเดียวกันก็คือ กระแสที่เป็นอกุศลทั้งหลายเนี่ยเราไม่ต้องแยกแยะในรายละเอียดนะขึ้นชื่อว่าอกุศลหมายความว่าความชั่วร้ายทั้งหลายมันมีอยู่ในนั้นหมด จะเป็นตัณหาอุปทานอัตตาตัวตนตัณหามานะทิฏฐิความอิจฉาริษยาเห็นแก่ตัวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในนั้นหมดเลย ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะไปจัดการมันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทีเดียวได้ แต่มันมีละเอียดเป็นชั้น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 ชั้นลึกที่สุดท่านใช้คำว่าอาสวะไง เพราะฉะนั้นญาณสุดท้ายของพระพุทธเจ้าจำเป็นต้องตัด รากตัดรูทของกระแสบาปทั้งหลายทั้งปวงท่านใช้คำว่า อาสวะ อาสวะขยญาณใช่ไหม ญาณสุดท้ายเนี่ยถ้าเข้าถึงอาสวะขยญาณเนี่ยถึงมีโอกาสที่ไปตัดรากของ อกุศลทั้งหลายทั้งปวงได้ แต่อกุศลนี่ไม่ได้แปลว่าบาปไม่แปลว่า ชั่วนะอกุศลแปลว่า ความไม่ฉลาดเท่านั้นเอง นะกุศลแปลว่าความฉลาดใช่ไหมอกุศลนะคือการที่คนเราไม่ฉลาดเนี่ยมันก่อให้เกิดความชั่วหลายๆอย่างได้แต่ตัวอกุศลเองมันยังไม่เป็นปัญหานะ มันยังไม่เป็นปัญหาต่อเมื่อทำไปโดยความไม่ใส่ใจไม่แยบคายไม่ฉลาดมันเป็นที่มาเป็นเหตุ เป็นเหตุเป็นที่มาของบาปของอกุศล เพราะฉะนั้นเอง ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อให้เกิดถ้าว่ากันตรงๆเพื่อให้เกิดความฉลาด เพื่อให้เกิดปัญญาที่จะรู้เท่าทันตัวเองนะไม่ใช่ไปรู้เท่าทันคนอื่น แต่คนเราเมื่อรู้เท่าทันตัวเองแล้วมันเป็นโดยอัตโนมัติมันรู้เท่าทันคนอื่นโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าหากเราจะไปพยายามรู้เท่าทันคนอื่นแต่ไม่รู้เท่าทันตัวเองไม่มีทาง มันรู้ได้เป็นบางคนเท่านั้น แต่ถ้ารู้เท่าทันตัวเองทั้งหมดมันจะรู้เท่าทันคนอื่นทั้งหมด นะอันนี้คือหลักที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะฉะนั้นการเรียนรู้การภาวนาการทำวิปัสสนาเท่านั้นที่ถึงจะมาเรียนรู้รู้เท่าทันตัวเองนะ แต่การรู้เท่าทันคนอื่นอาจจะไปเรียน psychology แต่มันก็ไม่รู้เท่าทันตัวเอง เหนือเมฆก็มีเมฆ เหนือฟ้ามีฟ้า ไอ้เหนือจิตวิทยาก็ยังมีวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นเองเราจึงจะมาทำตัวนี้ตัววิปัสสนาญาณเริ่มต้นที่สุดเนี่ยให้ฝึกทวนกระแส ฝึกทวนกระแสหมายความว่า ความอยากทางดีทางไม่ดีเนี่ย เริ่มทวนมันเล็กๆน้อยๆนะ ทวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเราเห็นแต่ประการสำคัญมันจะมองไม่เห็นว่าอันไหนเป็นกระแสบุญอันไหนกระแสบาปกระแสบาปพอนึกได้กระแสบุญก็เลยเห็นยากนิดนึง อันนี้ค่อยสังเกตไปเรื่อยๆก็แล้วกัน แต่ถ้าบางทีเราบอกกันโดยตรงเราอาจจะเข้าใจไม่ได้ แต่ให้แกสังเกตไปเรื่อยๆบางครั้งเราคิดอยากจะทำอะไรดีๆ มันดีนะคิดอยากทำอะไรดีๆแต่บางครั้ง กาลเทศะเป็นเรื่องสำคัญ ใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่ถ้าเราคิดจะทำในสิ่งที่ดี ถ้ามีกุศลอยู่ด้วยเนี่ย มันจะเป็นตัวประกอบว่าให้รู้กาลเทศะแต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่ผิดหวังคือ คิดจะทำดีแต่ไม่มีกุศล เคยได้ยินไหม คิดจะทำดีแต่ไม่มีกุศลเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคนในสังคมก็เลยท้อทำดีทำเถอะมันไม่ได้ ทำบุญแก่ใครก็เหมือนไฟตกน้ำทำดีแก่สังคมทำดีมากๆแล้วไม่เห็นได้ดีอะไรนะก็เกิดความท้อแท้ ไม่อยากทำดีต่อนี่ก็เลยทำดีแบบไม่ฉลาด นะ เพราะฉะนั้น ก็เลย มีอยู่ช่วงหนึ่งนะมาเคยทำงาน ร่วมกับกลุ่มอโศก ข้างหลังเสื้อเนี่ยเขาจะสกรีนไว้ว่า สังคม ไม่ดี เขาใช้คำว่าเพราะคนดีท้อแท้นะคือสังคมเร็วเพราะคนดีท้อแท้ เขาสกรีนติดหลัง สังคมเร็วเพราะคนดีท้อแท้ มาเลยเขียนเติมลงมา สังคมเลวเพราะคนดีท้อแท้ เอามาเลยเขียนเติมนะสังคมเลวเพราะคนดีดีไม่จริง
<laughs>
ถ้าใจบอกว่าคนดีทำดีไม่ฉลาดนั่นก็จะหนักไปคนดีดีไม่จริงกันแล้วกัน เพราะฉะนั้น ในสังคมเป็นอย่างนั้นเราทำดีเพื่อจะให้สังคมรู้ว่าเราได้ทำดีเพื่อจะให้ สังคมยกย่องเพื่อให้สังคมรู้จักอันนั้นไม่ใช่ความดีที่แท้จริง นะถ้าการทำดีที่แท้จริง สังคมไม่จำเป็นต้องมารู้จักเราแต่ให้รู้จักเราเอง ว่าเราทำดีเพื่ออะไรนะ เพราะฉะนั้นเองก็สองกระแสเนี่ยกระแสกุศลกระแสอกุศลกระแสบุญกระแสบาปเนี่ยไหล อยู่ในใจของเราตลอดเวลาแต่เราก็ การที่จะ ให้กระแสหนึ่ง หมดไปโดยที่เอากระแสหนึ่งไปกำจัดเนี่ย มันไม่ได้เราทำดีไม่ใช่ไปกำจัดความชั่วนะ ทำดีเพื่อให้ จิตมัน มีส่วนดีมากขึ้น แล้วมันก็จะไปกินเนื้อที่ของส่วนไม่ดีเอง เหมือนกับตรงนี้มันมืดเนี่ย เราไปจะเอาไปไล่ความมืดมันได้แต่ว่าเราเพิ่มแสงสว่างขึ้นและความมืดมันก็ไม่มีที่อยู่เอง นะเมื่อเราเพิ่มพลังของกุศลขึ้น พลังของกุศลก็ไม่มีเนื้อที่ที่อยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าภาวะที่เป็นกุศลเข้าไปกำจัดอกุศลไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นมิติมิติเรามืดกับ สว่างอย่างนี้นะมันเป็นมิติที่เข้าไปกินเนื้อที่กัน ดังนั้นเองให้รู้ว่า เมื่อใดใจเรา ยังมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ ก็ให้เรารู้ว่ามันยังมีเนื้อที่เหลือที่จะให้เราทำความดีได้อยู่ นะแต่เมื่อใดรู้สึกมันไม่มีกระแสอะไรไม่ดีในใจของเราปรากฏอยู่เลยเนี่ยแสดงว่าในจิตใจของเรามันเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีๆดีถึงที่สุด แต่มันยังมีอะไรหลอมแหลมขึ้นมาในใจของเรานะ เรื่องที่ไม่ดีอ่ะที่เราคิดว่าคิดไม่น่าคิดแบบนี้นะก็นั่นหมายความมันมีเนื้อที่ที่จะเพิ่มความดีตรงนั้นได้อยู่ เรียกว่า โบราณเขาเรียกว่ามันไม่มีบารมีไม่แก่ใช่ไหม <laughs> มันจะต้องมีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยแฝงอยู่ในใจของเราแต่ให้เรารู้ว่าเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีๆที่จะทำอีกนะ ให้คิดอย่างนั้น อย่าไปคิดว่าฉันไม่น่าฉันก็ปฏิบัติธรรมมานานฉันไม่น่าคิดแบบนี้เลยคิดอย่างนี้แบบนี้ไม่ถูก ที่ฉันยังมีความที่ไม่ดีอยู่เนี่ยฉันก็จะมีโอกาสได้ทำในสิ่งดีๆขึ้นเยอะกว่านี้แสดงว่าฉันจะทำดีต่อไป ประมาทไม่ได้ท่านบอกว่าไฟแม้น้อยตกที่ไหนถ้ามันมีเชื้อสามารถลุกเป็นไฟใหญ่ได้ ของสกปรกอุจจาระแม้น้อยก็ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นได้ชั้นใด ไม่ความไม่ดีเล็กๆน้อยๆที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจแต่ถ้ามาประมาทแล้วมันขยาย ตัวได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นความดีที่เป็น กุศลและจิตหรือเป็นอสังขตะ ธรรมเนี่ยก็ได้แก่ตัวเนี่ยตัวญาณปัญญานี่แหละที่เรามุ่งทำกัน เพราะฉะนั้นการทำวิปัสสนาจึงว่าได้กุศล มากหรือได้บุญมากก็เพราะว่ามันไปตัดที่ต้นเหตุของความไม่ดีได้ ต้นเหตุของความไม่ดีต้นเหตุของบาป ต้นเหตุของความชั่วทั้งหลายคืออะไร
ใช่
ก็คืออกุศลนะ คืออกุศลคือความไม่ฉลาด ความไม่รู้เท่าทันตัวเอง นั่นเอง แล้วเราค่อยสังเกตไปเรื่อยๆในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าหากว่าเรามีคู่ชีวิตและมีเพื่อน มีค่านิยมอันเดียวกันมีข้อวัดปฏิบัติอันเดียวกันมีพืชปฏิบัติไปทางเดียวกันก็ยิ่งดีมันเป็นคู่ปรับคู่สนทนาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ใช่ไหมเหมือนกับเพื่อนร่วมทาง เพราะฉะนั้นการมี คู่มีครอบครัวไม่ใช่เป็นอุปสรรคของการแสวงหาธรรม แต่เราจะต้องปรับทิฏฐิให้ ใกล้เคียงกันได้ใช้ว่าทิฏฐิสามัญญตา ให้มี ทิฏฐิมีความเห็นมีสติปัญญาไปในทางเดียวกันแล้วค่อยปรึกษากัน ว่าอะไรมันมีค้างอยู่ในใจของพวกเราเนี่ยเราสามารถ ไอ้ตัวนี้มันค้างอยู่เนี่ยเราจะออกมันได้อย่างไร สามารถช่วยกันได้ใช่ไหมปรึกษากันเฮ้ยฉันยังมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เนี่ยฉันจะเอามันออกอย่างไร รู้สึกมันไม่ดีนะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็รู้ด้วยก็ใช่ ทีนี้เราก็เป็น เขาเรียกทิฏฐิสามัญญตามีสติปัญญาเสมอกัน ก็สามารถจะเป็นกำลังในการเดินทางไปสู่นี่หลวงพ่อพุทธทาสว่านะ มีคนถามว่าหลวงพ่อการมาปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้ามีคู่มีครองมีครอบมีครัวอยู่เนี่ย มันเป็นอุปสรรคไหม ถ้าคุณใช้มันเป็นไม่เป็นอุปสรรคถ้าคุณใช้มันเป็นมันเป็นอุปสรรค ใช้มันเป็นใช้แบบไหนหลวงพ่อก็ต้องปรับจูนระดับของสติปัญญาให้ใกล้เคียงกัน และร่วมกันเดินทางไปสู่พระนิพพานก็คือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็ช่วยกันแก้ไขช่วยกันปรับ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทาง อันนี้เป็นข้อดีนะ แต่ข้อไม่ดีคือจูนกันไม่ได้จูนกันไม่ติด คนละระดับอย่างนี้ก็เป็นตัวถ่วง ทึ่งกันอะไรกัน นี่เราสามารถที่จะแต่ถ้าหากต่างคนต่างมาปฏิบัติเกิดสัมมาทิฏฐิด้วยกันมันก็ปรับก็จูนกันง่าย แต่ถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่สนใจเลย เราก็ เหมือนกับมีอะไรมาดึงมาถ่วง มาหน่วงมาล้างเอาไว้อยู่การเดินไปข้างหน้าก็ยากอันนี้คือ ข้อดีข้อเสียของการมีเพื่อนมีครอบครัว ก็มีทั้งส่วนดีส่วนเสีย ดังนั้นเองการปฏิบัติถ้าหากว่า เรามีโอกาสได้ทำคือช่วงๆอย่าลืมว่าการภาวนาเนี่ยถ้าเราทำไม่ต่อเนื่องเนี่ยผลมันไม่เข้มแข็งนะมาพูดหลายครั้ง ว่าเหมือนกับเราหุงข้าวต้มแกงเนี่ย ถ้าหม้อแกงหม้อนี้ไฟ ระดับนี้ต้องใช้เวลาเท่านี้เนี่ย มันถึงจะสุกในเวลาเท่านี้ ใช่ไหม แต่หากว่าหม้อแกงระดับนี้คุณใช้ไฟต่ำกว่าระดับแล้วก็ใช้ ไอ้สิ่งที่เราหุงเราต้มมันมากกว่ามันก็ไม่สามารถจำกัดเวลาได้มันก็ยืดออกไปเรื่อยๆบางทีก็ไม่สำเร็จ ไฟดับบ้างติดบ้างอย่างเงี้ยก็มันก็ยืดออกไปเหมือนกันการทำความเพียรถ้ามันต่อเนื่องกันสมมติว่า ข้าวหม้อนี้ถ้าไฟต่อเนื่องกันประมาณ30นาทีมันจะสุก แต่ถ้าเกิดว่าไฟมันต่อเนื่องสัก10นาทีไฟมันอ่อนนะ มันไม่ใช่ภายใน30นาทีแล้วนะมันจะยืดออกไปเรื่อยๆเหมือนกันถ้าเราสมมุติว่าเรา สามารถทำลายทุกข์ทำลายกิเลสได้ในอายุอย่างน้อยเนี่ย เราจะมีประโยชน์ต่อโลกมหาศาลใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเรา ไปรู้เข้าใจธรรมะเมื่ออายุมากแล้วเนี่ยเวลาก็เหลือน้อยละ สิ่งที่เราได้มาก็คุ้มเฉพาะตัวเราแต่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านคำนึงถึงจุดนี้ท่านเหลือเวลาให้กับโลกอีกทั้ง45ปีใช่ไหม ท่านก็เร่งทำ ขวนขวายทำนะทีนี้พอเห็นทางเนี่ยตั้งแต่คนตั้งแต่จับต้นทาง รูปนามคือตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจะเห็นปลายทางแล้วว่าตัวเองจะไปไหน แต่ที่จะจับต้นทางจับกระแสของพระโสดาบันยังไม่ได้นะ ยังไม่รู้ว่าปลายทางที่จะไปเนี่ยไปตรงไหนเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ท่าน เหมือนว่า ขวนขวายเพื่อให้เข้าใจรูปนามรูปนามที่ถูกต้องก็ เราเห็นต้นทางเห็นปลายทางแล้วว่าเราจะเดินทางไปทางไหน พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสรับรองว่าผู้ที่เข้าสู่กระแสพระโสดาบันแล้วคนนั้นจะไม่ตกไปสู่อบายภูมิเด็ดขาด มีแต่มุ่งสู่กระแสแห่ง การบรรลุธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเองในเบื้องต้นเนี่ยกระแสของรูปนามกระแสของรูปของนามมาดูตรงนี้ก่อนกระแสของรูปเป็นยังไง กระแสของรูปมันไหลไปสู่อะไร
รูปธรรมสัจ
มองไปที่ ใช่ไหมกระแสไปอยู่สู่ไตรลักษณ์ แต่กระแสของนามมันไหลไปสู่อะไร
เดียว
สู่ไตรสิกขา ใช่ไหม ที่ถ้าหากเราแยกเห็นสองกระแสนี้ชัดๆเนี่ยถ้าหากว่าเรา ไม่สามารถทำให้กระแสนามไหลไปสู่ไตรสิกขา กระแสนามไหลไปกับกระแสรูปมันก็เป็นกระแสของ นามรูปไปในกระแสไตรลักษณ์เหมือนกัน เป็นที่มาของทุกข์ใช่ไหม รูปนาม แยกเป็นสองกระแสกระแสที่เป็นนามรูปและนามล้วนๆถ้าเมื่อไหร่มันไปกระแสของรูปมันกลายเป็นนามรูป คือเหตุของทุกข์ แต่เมื่อไหร่แยกนามรูปออกให้เป็นกระแสนามล้วนๆเป็นกระแสของไตรลักษณ์มันเป็นเหตุให้ดับทุกข์ เข้าใจไหม
ไตรสิกขา
ไตรสิกขาคืออะไรคะ
ศีลสมาธิปัญญาไง หมายความว่าในความรู้สึกตัวของเราเนี่ยมันเป็นกระแสของไตรสิกขา ในความรู้สึกตัวเนี่ยถ้ามีสติอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์ใช่ไหม มีสมาธิอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์มีปัญญาอย่างเดียวก็ไม่สมบูรณ์เพราะนั้นกระแสตัวนี้ต้องประกอบด้วยสติสมาธิปัญญา ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกัน แล้วมันถึงจะมา balance กับกระแสของนามรูปเพราะฉะนั้นคนทั่วไปที่ไม่ได้บำเพ็ญ ตัว ไตรสิกขาเนี่ยคือศีลสมาธิปัญญา ก็จะตกไปสู่กระแสของนามรูปหมด เขาแยกไม่ออก นะเพราะฉะนั้นเราพอเรามาเจริญสติตัวสติตัวนี้ก็จะไปแยกออกระหว่างเวทนาของกายและเวทนาของจิต พอเรารู้เท่าทันเวทนาของกายเราก็ไม่ปล่อยให้กระแสของเวทนาของกายล่วงล้ำไปครอบงำจิตใช่ไหม เห็นความต่างเห็นความแยกกระแสตัวนี้ให้ชัดก่อน แต่แน่นอนเบื้องต้นเนี่ยเรารู้ไม่ทันได้ทั้งหมดเราต้องใช้อะไรเข้าไปช่วย ขันติความอดทน ใช่ไหม เพราะนั้นในนั้นท่านจึงสมมุติเอาแม่ธรณีขึ้นมาไง ทำไมไม่เอาพ่อธรณีล่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมเป็นเอาแม่ธรณี เพราะว่า ท่านเปรียบ ความอดทนเหมือนแผ่นดิน
แน่มีความอดกลั้น
นะ แต่พ่อธรณีก็คือธาตุไฟใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไหวง่ายไงแต่ธาตุดินมันไม่ไหวง่าย นั้นผู้หญิงจึงมีความอดทนสูง นะ เขาก็เลยเปรียบเทียบเอาเป็นเพศแม่ใช่ไหมที่จะมีความอดทนแต่ปัญญา ถ้ามีขันติและปัญญามันเกิดแต่ขันตินั้นต้องประกอบด้วยอะไร ด้วยสติ ใช่ไหม ถ้าขันติไม่ประกอบด้วยสติมันกลั่นตัวเป็นปัญญาไม่ได้ แต่ขันติที่ขาดสติเขาเรียกภาวะอะไร pressure ความเก็บกด เป็นอันตรายใช่ไหม แต่ขันติที่มีสติเนี่ย มันกลายเป็น ตัวก่อให้เกิดตัว ปัญญานะ นั้นจุดนี้ถ้าหากว่าเราปฏิบัติไปนานๆต่อเนื่องกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงเราต้องสังเกตตัวเองว่าเรามีสติในการอดทนนี้หรือเปล่า เรามีสติโอเคเรา เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเราปรับไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราขาดสติเราไม่เข้าใจในสิ่งที่ เกิดขึ้นเช่นเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมันไม่ได้ใจของเราก็แกว่งไปตาม กำลังของทุกขเวทนาใช่ไหมแต่ถ้าเข้าใจมาได้มันก็ปล่อยวางทุกเวทนาได้ทันทีโดยที่ทุกขเวทนากาย ไม่เข้าไปบีบคั้นจิต เพราะนั้นกระแสทุกเวทนาก็อยู่ในแค่รูป ไม่เข้าไปเบียดเบียนนามเพราะมีตัว รู้เท่าทันเป็นตัวสกัดกั้นอยู่ ก็คือตัวสติ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคำถามที่เคจะถามนั้นไม่ต้องถามทั้งหมดตอบเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะถูกต้อง เอาทำไมหลวงพ่อรู้
แล้ว ก็ประมวลมาแล้วไม่รู้ได้ไง คุณหมอว่า
มีคำถามคือว่าที่ท่านพูดถึง <coughs> กระแสจิตที่ไหลไปสู่ ทางไตรสิกขาเนี่ยนะคะ ความจริงที่เข้าใจแต่ดั้งเดิมก็คือถ้าเราปฏิบัติจิตแท้เดิมแท้มันเป็นประภัสสรอยู่แล้ว มันก็ควรจะผุดขึ้นมาเองไอ้ศีลสมาธิปัญญาที่จะ balance กัน ถ้าปฏิบัติด้วยเพียงพอ
ใช่
อันนี้พูดในแง่ทฤษฎีมากกว่าใช่ไหม
คืออย่างนี้อามาเคยถาม
จะมีประโยชน์อะไรในการที่เราจะแยกไปว่าจะต้องศีลพอดีสมาธิพอดีหรือปัญญาพอดี
อามาเคย
พวกเราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้
ถามปัญหานี้กับหลวงพ่อพุทธทาสนะว่าหลวงพ่อในทฤษฎีที่หลวงพ่อว่าเมื่อก่อนท่านโปรโมทเรื่องเซนใช่ไหมว่าเรานับถือว่าจิต เดิมแท้เนี่ยประภัสสรนะผ่องใสมาตั้งแต่เกิดมันไม่มีใครมีกิเลสมาตั้งแต่เกิด จิตทุกคนมันก็ประภัสสรผ่องใส ถ้างั้นเราทำไมไม่สร้างอาณาจักรมาสักแห่งหนึ่งหลวงพ่อว่าเด็กเกิดมาปั๊บเนี่ยเอาไปอยู่อาณาจักรนี่เลยจะได้เป็นพระโสดาบันแต่ต้นเพราะทุกคนมีจิตบริสุทธิ์อยู่แล้วใช่ไหม ท่านบอกว่า คิดเนี่ยมันคิดได้แต่ทำมันทำไม่ได้ เพราะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม มันจะต้องเข้าสู่กระแสของสังคม เมื่อเข้าสู่กระแสสังคมปั๊บเนี่ย แต่ละคนมีที่มามีกรรมมีเวรมีวิบากติดมาแต่บรรพบุรุษ ไอ้ความเคยชินเนี่ยมันจะแสดงออกมา เพราะฉะนั้น ตัว จิตประภัสสรนะท่านบอกว่าเหมือนผ้าขาวจิตของเด็กนะผ้าขาวแต่ผ้าขาวเนี่ยมันยังไม่ได้เคลือบน้ำยาอะไรเลยมันยังไม่ได้อะไรสารพลาสติกอะไรมาปกป้องเพราะฉะนั้นอะไรมากระทบมันก็จะเปื้อนทันที เพราะนั้นคือสิ่งแวดล้อมสังคมคือสิ่งแวดล้อมใช่ไหมก็จะทำให้จิตประภัสสรเนี่ยเศร้าหมองไปด้วยสิ่งที่มากระทบแต่ว่า ผู้เป็นเจ้าของจิตดวงเนี่ยยังไม่มีสติสมาธิคือปัญญาซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งเคลือบ จะเป็นพลาสติกก็ดีจะเป็นน้ำเคลือบอะไรก็ดีเนี่ยสารอะไรก็ดีจะทำให้ผ้าขาวตัวนั้นไม่สามารถจะไปซึมซับเอาสิ่งที่มากระทบได้ เพราะนั้นตัวสติสมาธิปัญญาทำมันเพื่อเป็นสารเคลือบจิตตัวประภัสสรอีกทีหนึ่ง หรือเพื่อตัวกลั่นเอาสิ่งที่จิตที่เปื้อนแล้วเนี่ย ที่ ผ้าขาวที่มันซึมซับเปื้อนไปแล้วเนี่ยเอามาซักอีกทีหนึ่งมันถึงกลับขาวแต่พอมันซักเจ้าของจิตที่สะอาดสะอาดที่รู้ว่าจิตสะอาดแล้วถ้าหากว่าจิตเขาเองเศร้าหมองรู้ว่าจิตเศร้าหมองนี่ไม่สบายแล้วหาวิธีกันเอาสิ่งเศร้าหมองนี้ออกอันนั้นเราสมมุติว่าเป็นสติสมาธิปัญญามาเป็นตัวซักตัวกันตัวกรอง กระแสนี้ถึงถูกทำขึ้น เพราะนั้นโดยจิตของมันที่เป็นพระสอนเดิมแท้เนี่ยมันไม่สามารถจะอยู่ด้วยตัวของมันเองได้ต้องมีตัวปกป้อง เพราะนั้นตัวไตรสิกขาจึงเป็นส่วนจำเป็นในส่วนนี้คือตัวเป็นคัดกรองและซักฟอกจิต อีกทีหนึ่ง
แต่วิธีที่จะปฏิบัติในทาง practical ที่เราจะพูดกันถึงเนี่ย ที่เราจะเข้าถึงไตรสิกขาก็คือวิธีปฏิบัติวิธีนี้ ที่เราทำอยู่แล้วที่ว่าอยู่แล้ว
ก็วิธีไหนก็ได้ที่ทำให้จิตรู้สึกว่ามันเบา เราสามารถ ดูจิตตัวเองได้ว่าจิตของเราบริสุทธิ์ขึ้นสะอาดขึ้นสบายขึ้นเบาขึ้นนี่นะวิธีไหนก็ได้แต่วิธีนี้เพียงแต่หลวงพ่อเทียนว่ามันง่ายและไวเท่านั้นเองนะสำหรับคนบางคนคนบางคนอาจจะเห็นว่าไม่ง่ายและไม่เบาเลยก็มีนะ หลายคนที่รับไม่ได้นะแต่หลายคนก็รับได้ นะนี่ที่เรา มั่นใจกันเพราะนั้นหลวงพ่อพูดแล้วพูดอีกเอา7 ปีไม่ต้องพูดถึงเอา3 ปีก็แล้วกันนะเอาคอเป็นประกันเลยนะอะไรพวกนี้พูดกันนะย้ำแล้วย้ำอีกนะ นี่ถ้ามันเป็นไม่เป็นอย่างนั้นเอาผมไปตัดคอได้เลยนะแต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่ผมว่านั่นนะ ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี้เราก็พูดทวนให้กันฟังเพื่อเป็นการ เสริมในส่วนที่เราปฏิบัติเสร็จได้ยังดื่มน้ำก็ได้เสร็จได้ยัง เสร็จแล้วกลับพระไปหาเอาน้ำผ้า